ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและนางเจเน็ต เยลเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐแสดงความเชื่อมั่นว่าทำเนียบขาวและสภาคองเกรสจะสามารถบรรลุข้อตกลงการขยายเพดานหนี้วงเงิน 31.4 ล้านล้านดอลลาร์ทั้งนี้ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าเขาจะพบปะกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐรวมทั้งผู้นำของสภาคองเกรสในวันนี้เพื่อเจรจาเป็นครั้งที่ 2 เกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้หลังจากที่การเจรจาครั้งแรกในสัปดาห์ที่แล้วไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าเขามีความเชื่อมั่นว่าทำเนียบขาวและสภาคองเกรสสหรัฐจะสามารถหาทางออกเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้และได้ยืนยันว่าเขาจะเดินทางไปยังญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดของกลุ่ม G7 ในสัปดาห์นี้อย่างไรก็ดีไบเดนเห็นพ้องกับนายแมคคาทีว่าการเจรจาปรับลดงบประมาณรายจ่ายสามารถเกิดขึ้นได้ในการเจรจาที่แยกต่างหากออกไปแต่จะไม่ผูกโยงกับการเพิ่มเพดานหนี้ด้านนางเยลเลนแสดงความเชื่อมั่นเช่นกันเกี่ยวกับการบรรลุข้อตกลงขยายเพดานหนี้สหรัฐหากทำเนียบขาวและสภาคองเกรสไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการเพิ่มเพดานหนี้ได้ภายในวันที่ 1 มิถุนายนก็จะส่งผลให้สหรัฐเผชิญการผิดนัดชำระหนี้ครั้งประวัติศาสตร์